ครับ สวัสดีครับ วันนี้บ้านน้อยสีฟ้า จะมา พามาดู เมื่อวานทำตัวดัก ทำที่ดักหนูนะครับ พอดีหนูมันอยู่ใน ใต้หลังคานะครับ เดี๋ยวเราจะมา เมื่อวานใส่เข้าไปแล้วที่ดักหนูนะ วันนี้จะมาดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ต้องปีนขึ้นไป ใช้บันไดแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องปีนขึ้นมา นะครับ ที่ดักหนูเรา เข้าหรือเปล่านะ สักครู่นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่เข้าครับ เนี่ยครับ ไม่เข้า เดี๋ยวลองสูตรใหม่ นี่ไม่เข้านะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองสูตรใหม่ครับ ข้าวสารไม่เข้า